ทุกคนสวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครบเครื่องเพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วเนาะค่ะ เห็ดเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ เมื่อวานนี้แจงมาออกกำลังกายอ๋อพูดผิด เมื่อวานนี้แจงมาเดินออกกำลังกาย ขาดคำว่าเดินนะคะ แจงเจอเห็ดสองดอกค่ะ เป็นเรื่องเลยคาใจนะคะ ก็เลยต้องออกมาอีกค่ะ ทุกคนแต่วันนี้แจงออกมาเร็วนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเห็ดสองดอกนั้นคือเห็ดอะไรค่ะ ไปค่ะ มาสนุกด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ้าปะทุกคน ไปนะคะ ไปดูเห็ดกับแจง อยู่ตรงไหนล่ะหึ <laughs> แป๊บนะคะ หาก่อนนะจำอ๋อเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะ เห็ดน้ำนมนะคะ กินได้นะ เนี่ย แต่ฝรั่งเขานิยมเอาไปทำเครื่องเทศนะทุกคน มันโอ้เนี่ยนะคะ เวลากรีดตามเนี่ยมันจะมีน้ำนมออกมาสีขาว แต่อันนี้ดอกแก่แล้วค่ะ เอ๊ะ มีอยู่นะ แป๊บนึงนะคะ เห็นไหมน้ำนมออกมา เล็กน้อยค่ะทุกคน ออกไม่เยอะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นะคะนะอยากให้ดูชัดๆเนี่ย วิธีทดสอบนะคะ นี่นะคะ กินได้ กลิ่นหอมด้วยนะคะเนี่ยอู้ดอกกำลังดีค่ะเห็นไหมนี่นะคะ แต่ดันมาเกิดตรงที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้าข้างถนนนะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่เห็ดที่แจงอยากเจอนะ ไม่ใช่เห็ดที่แจงเจอเมื่อวานนี้พูดผิดโอ้ยน้องนะทุกคนค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะเห็ดร่มนะคะ เห็ดร่มนางเอกของงานในวันนี้นะคะ ทุกคนดูสิ โอ้ยปีนี้เพิ่งเจอค่ะ เป็นดอกแรกดีใจมากสวยมากเลย ดูสิคะ เนี่ยยังนิ่มๆโอ้ไม่ใช่ ยังแข็งๆอยู่เลยค่ะ เนี่ยแจงเจอเมื่อวานนี้แจงโคตรดีใจเลยทุกคนดูสิ เนี่ยดูขาเห็ดยาวๆขายาวเป็นนางแบบนะคะ ทุกคน และแจงก็เจออีกดอกหนึ่ง ทุกปีนี้จะเกิดเยอะมาก เกิดแล้วเกิดอีก เกิดแล้วเกิดอีก ปีนี้เนี่ยเห็นแค่สองดอก มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเห็ดเขาสู้ยาฆ่าหญ้าไม่ไหวค่ะทุกคน เขาก็เลยเริ่มที่จะสูญพันธุ์ เนี่ยแจงไม่อยากเก็บเขาขึ้นมา เพราะว่าปีนี้มันเกิดน้อย แน่น เนี่ย ตรงกลางแน่นๆเลย นะคะ ภาษาอังกฤษก็ shaggy parasol นะคะ เดี๋ยวแจงแปะชื่อภาษาอังกฤษไว้ให้เผื่อมีคนที่ เขาเริ่มศึกษาเรื่องเห็ดเกี่ยวกับ เห็ดนะคะ ที่อยู่เมืองนอกเนาะเผื่อมีประโยชน์นะคะทุกคน แจงกล่าวว่าจะไปส่องเห็ดร่มต่อค่ะ เพราะว่ามันมีที่หนึ่งที่แจงสามารถเก็บได้ถ้าเขาเกิดนะ ถ้าเขาไม่เกิดก็แล้วไป แล้วเมื่อวานนี้แจงก็สังเกตเห็นว่า เห็ด อันนี้เนี่ยคือเห็ดพิษนะคะทุกคน ลักษณะภายนอกเนี่ย ถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะ จะคล้ายเห็ดคุณชายมากๆเลย ซึ่งเห็ดชนิดนี้ก็คือ คู่แฝดเห็ดคุณชายนะคะ เดี๋ยวแจงแปะชื่อภาษาอังกฤษไว้ให้ น้องแจงก็ลืมชื่อภาษาอังกฤษค่ะตอนนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะ แจงน่ะ พอดูปุ๊บ แจงรู้ปั๊บเลยเพราะอะไร เพราะว่าแจงเก็บบ่อยค่ะทุกคน มันมีความแตกต่างอยู่ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ กลัวฝนมาก่อนนะเนี่ย เห็นไหมฟ้าครึ้มแล้วเนี่ย ไป
ทุกคนเห็นเห็ดกลุ่มนี้ไหมคะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ของแจงนะคะ อันนี้คือเห็ด หมอกนะทุกคน เห็นไหมสีของเห็ดน่ะ มันจะมีความขาวหม่นๆนะคะ เหมือนสีหมอกเนาะ อันนี้เนี่ย ตามที่แจงไปหาข้อมูลนะคะ บางที่ก็บอกว่ากินได้ บางที่ก็บอกว่ากินไม่ได้นะคะ บางประเทศทางโซนยุโรปเขาประกาศห้ามกินเลยนะคะทุกคน แต่ส่วนตัวแจงเนี่ยแจงว่าไม่กินดีกว่าค่ะ เพราะว่าดูแล้วเขาไม่น่ากินเลยนะคะ ดูสิ เป็นสีหม่นๆยังไงไม่รู้ และก็แจงดมกลิ่นดูเนี่ย กลิ่นเขาเหมือนเห็ดกินได้นะคะทุกคน แต่ส่วนตัวแล้วตามที่แจงศึกษานะคะ แจงว่าไม่กินดีกว่าค่ะ เราชื่นชมเขาดีกว่าเนาะ ไปต่อค่ะ
แจงเห็นเห็ดมะนาวนะคะ สองดอกนี้สวยดีค่ะ ก็เลยหยุดทำคลิปนะคะ ดอกแน่นดีรุ่นเนี้ย เอาไปทำอาหารอร่อยค่ะทุกคนเนี่ย ไป เราไปต่อค่ะ เพื่อนๆคะ เห็ดชนิดนี้เนี่ย มีความคล้ายกับเห็ดกรวยนะคะ ดอกใหญ่ๆ มีความคล้ายนะทุกคน เนี่ย แต่ว่าแจงได้ดมดูแล้วล่ะค่ะ เนี่ย ตะกี้เนี้ยแจงถอนขึ้นมาแล้วก็ดมกลิ่นดอกนี้ดูนะคะ ไม่ใช่นะคะ กลิ่นมันคนละแบบกันเลย แต่ว่ามันมีความคล้ายเฉยๆ นี่นะคะ อุ้ย เห็ดนี่ก็ได้ มีความหลากหลายนะคะทุกคน เก็บเห็ดเนี่ยมันต้องมี skill นะทุกคน มีทักษะ ยิ่งคนที่ ไม่มีเพื่อนพาเก็บเหมือนแจงเนี่ย ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะทุกคน ทุกคนคะ เห็นอะไรไหม ดูเห็ด <laughs> ทุกคน ดูเห็ดดอกนี้ <laughs> เฮ้ย น่ารักจังเลย อุ้ย ดูสิ เนี่ย เขาไม่ใช่เห็ดขอนนะเนี่ย เขาเป็นเห็ดเกิดบนดิน <laughs> แต่พอดีมันดันมีดินตรงขอน เขาก็เลยเกิด งงไหมคะ <laughs> ลักษณะแล้วเหมือนไม่ใช่เห็ดขอน อันนี้ก็น่ารักเห็นไหม ไอ้ตัวจิ๋วๆเนี่ย ดอกจิ๋วๆเนี่ย อะไรเนี่ย ทุกคนดูสิ มาเรียนรู้ธรรมชาติกับแจงนะคะ ดู เห็ดอีหยังนี่ เออ อันเนี้ยนะเห็ดขอน <laughs> แต่ดอกนี้สิ อะไรของเธอเนี่ย แจงเห็นเห็ดข้างใน อุ๊ อะไรอะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน เห็ดอะไรไม่รู้ค่ะนะ ไอ้ไม่รู้จัก ไป เราไปต่อค่ะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ เจอเห็ดผึ้งหน้าแตกค่ะ ดอกเดียว มีเพื่อนไหม เพื่อนหนูอยู่ไหน นิ่มแล้วค่ะ ปล่อย ปล่อย ปล่อยเป็นเชื้อไปค่ะ จริงเหรอจะมีดอกเดียว เห็นแล้วก็อดไม่ได้ค่ะ เห็ดนาแลค่ะ พี่น้องค่ะ ตาฮัก อันนี้ก็เห็ดผึ้งเนยดอกแน่นๆค่ะ โอ้ย เสียดายปิดทองแจง เกิดเต็มอยู่ ทั้งดอกใหญ่ดอกน้อยค่ะ ไปค่ะ พี่น้องคะ เห็นบ่ เห็ดมันปู มาเกิดดีแท้ๆ หม่องคนฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย แสดงว่าเขาบ่ย้านยาฆ่าหญ้าเด้ค่ะ มันมีแต่ดอกงามๆ เนี่ย ดอกงามๆเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย โอ้ย ก็บ่กล้าเก็บแล้ว นี่นะคะ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง แม่ ดอกขาอวบๆเลยค่ะ นี่ แสดงว่าข้างในเนี่ย ป่านี่ เป็นป่าเห็ดมันปูเด้อค่ะ เนี่ย มันเข้าไปบ่ได้ เข้าไปได้กะ <laughs> คือสิดี คงจะดีนะคะ คงจะดี แต่มันเข้าไม่ได้ ป่าส่วนตัวเนาะ <laughs> แอบเก็บแต่เฉพาะเห็ดที่อยู่ป่าเพื่อนบ้านใกล้ๆกันนะคะ นอกนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปหรอกค่ะ เพราะคนที่นี่เขาชอบติดกล้องนะทุกคน โอ้ย อยากเข้าไปย่างเด้ <laughs> เสียดาย ส่วนตรงนู้นนะทุกคน นู่น เป็นป่าเห็ดร่มนะคะ แต่ทำไมแจงไม่เห็นเห็ดร่มสักกระดอกเลย เนี่ย มันไม่มีเห็ดร่มนะคะ หรือว่าเขายังไม่เกิดเนาะ เนาะ เนี่ย เอาไว้คราวหน้าค่อยมาดูนะคะ ปีที่แล้วนี่เกิดเต็มเลย เยอะมากนะ ทุกคนดูเห็ด เห็ดนาแลค่ะ เห็ดนาแลดอกนี่ ขึ้นใหม่ๆ อยู่เลยค่ะ อุ้ย งามหลาย น้องแจงเอาเด้อค่ะ นี่ ของแซ่บ เนี่ยค่ะ ไป โอน แจงใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ นี่แจงเจอเห็ดมันปู หนึ่งดอก สองดอก เดี๋ยวนะคะ สามดอก โอ้ย ดอกนี้ นี่ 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 อันนี้เก็บเด้อ นี่นะคะ ดู ดู ขาเขายัง โอ้ย ขามัน ขาหยาบแล้วค่ะ มันบ่พลอยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขาบ่พลอยแล้ว มันหยาบแล้ว ดอกนี้เอาเด้อค่ะ เก็บเขาแน่ เขาอุตส่าห์เกิดมาให้เก็บ มันเก็บได้ค่ะ แจงเห็นดอกหนึ่ง อยู่ไสนอ แป๊บนึงนะคะ หม่องนี้เกิดซุปีเด้ เนี่ย อันนี้ก็ อันนี้เห็ดมะนาวสีชมพู พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ปล่อย <laughs> เอาดอกเดียวพอ เพราะอีหยัง เพราะว่าเห็ดมันปูของน้องแจงในตู้เย็นก็ยังเต็มอยู่ค่ะ ยังหลายอยู่ นี่นะคะ สิฮอดบ้านแล้วค่ะ ไป หม่องนี้ก็เกิดค่ะ พี่ๆ เพื่อนจ๋า ปีที่แล้วเขาก็เกิด แต่ว่าปีที่แล้วเกิดหลาย หม่องนี้แจงเพิ่งเห็นดอกเดียวค่ะ แจงปล่อยเด้อค่ะ ความสุขค่ะพี่น้องค่ะ กับการที่ว่าเฮาปล่อยให้เห็ดเขาได้แพร่เชื้อนะคะ แพร่เชื้อเนาะ แพร่เชื้อเห็ด มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะ สงสัยเห็ดอันนี้ เนี่ย มันมี นี่ มันมีความคล้ายเห็ดมันปู เห็ดอีหยังหึ เนี่ย แต่ว่าดอกมันน้อยค่ะ เห็นเรื่อยอยู่เด้อค่ะ เห็ดชนิดนี้ อันนี้เห็ดอีหยังซะนี่ แป๊บนึงนะคะ โอ้ อันนี้เห็ดพิษ ไปค่ะ วันนี้แจงได้เห็ดอยู่เด้สองดอก <laughs> ค่ะ ก็เป็นการส่องเห็ดนะคะ ตั้งใจไปส่องเห็ดร่มนะทุกคน แล้วก็เห็ดล็อบสเตอร์นะคะ แจงพูดไม่ผิดค่ะ เห็ดล็อบสเตอร์หรือว่าเห็ดกุ้งมังกรนะคะ เพราะอะไร เมื่อวานเนี้ยแจงไปเดิน แจงก็เจอเห็ดร่มแล้วก็เห็ดล็อบสเตอร์นะคะทุกคน ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ครั้งแรกที่อยู่ในป่านี้ เจอเห็ดล็อบสเตอร์ค่ะ ดีใจมาก ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวแจงแปะคลิปไว้ให้ดูนะคะทุกคน เป็นการปิดท้ายคลิปนะคะทุกคน เอาละค่ะ จากที่โม้มาเยอะแล้วนะคะ แจงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกการสนับสนุน ทุกการรับชมนะคะ ทุกการซัพพอร์ตเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Thank you all. See you next bye. ทุกคนคะ อุ๊ย อะไรเป็นสีแดงๆนะ อุ๊ย เอา เอา อ้าย ทุกคน ตาย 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 ทุกคน ว้าย บ้านแจง ดอกแรก พี่ๆ เพื่อนจ๋า ตาย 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 มาเด้อขวัญเอ้ย สร้างว่าแท้ พี่น้อง เห็ดล็อบสเตอร์ดอกแรก ตั้งแต่แจงมาอยู่นี่ 4 ปี โอ้ย มันเป็นจังซี่บ่เห็ดล็อบสเตอร์ เอา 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 โอ้ย ดีใจคักค่ะ เอา แจงเห็นแต่ทางบ้านพี่จูลี่ไหมคะ อ้าย สุคน ได้เก็บเห็ดล็อบสเตอร์แล้ว อ้าย เป็นจังซี่ตัวนี่แหม เอา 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 มีอีกบ่หือ พี่น้องคะ ดีใจหลาย เอา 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 เสื้อเห็ด ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ ปิดไว้ เอา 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 สร้างว่าแท้ เดี๋ยวมื้ออื่นต้องมาย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย เห็ดล็อบสเตอร์เด้อค่ะพี่น้อง เทื่อแรก แล้วก็ดอกแรก ตาย ตาย มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ดีใจค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว